สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับลินนะคะ จากบริษัท Option four Wheel Drive ค่ะ วันนี้เราพามาแนะนำสินค้าใหม่ค่ะ ก้อนรองหน้าอลูมิเนียมจากแบรนด์ Option four Wheel นะคะ ลูกค้าเห็นแล้วใช่ไหมคะ มีด้วยกันหลายสีมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ลินมาแนะนำให้รู้จักกันนะคะ
Okay.
ค่ะสำหรับก้อนรองหน้าของอลูมิเนียมของ Option four Wheel นะคะ แบรนด์สินค้าของ Option ผลิตจากอลูมิเนียมแท้นะคะ เกรด ที หกศูนย์หกหนึ่ง นะคะ ซึ่งเป็นเกรดที่ใช้สำหรับอุตสาหกรรมรถยนต์เลยนะคะ ค่ะ นอกจากก้อนรองหน้าอลูมิเนียมของ Option นะคะ จะผลิตจากอลูมิเนียมเกรด ที หกหกศูนย์หกหนึ่ง แล้วนะคะ สีที่เราใช้นะคะ ตัวนี้จะใช้สีอโนไดซ์ซึ่งเป็นการทำสีสำหรับก้อนรองที่เป็นอลูมิเนียมแท้เท่านั้นนะคะ นอกจากจะได้สีที่สวยงามแล้วเนี่ย ก็ยังช่วยเพิ่มในเรื่องของความแข็งแรงของอลูมิเนียมเข้าไปด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะที่สำคัญเลยอลูมิเนียมของแบรนด์ Option four Wheel นะคะ ทุกชิ้นเราผ่านกระบวนการอบที่เรียกว่า Aging Treatment นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงในเรื่องของการใช้งานในระยะยาวนะคะ รูปทรงนะคะ ตัวนี้จะออกแบบรูปทรงนะคะ ให้ตรงกับเบ้าสปริงนะคะ ติดตั้งง่ายค่ะ แล้วก็ชุดน็อตจะมาพร้อมชุดน็อตแบบนี้เลยนะคะ ตรงโลโก้ Option four Wheel นะคะ เราผ่านการยิง Laser Marking นะคะ สวยงามค่ะ พร้อมน้ำหนักเนี่ยเบาค่ะ แน่นอนสำหรับอลูมิเนียมนะคะ เรามีตั้งแต่ขนาด หนึ่ง นิ้ว หนึ่งจุดสอง นิ้ว หนึ่งจุดห้า นิ้ว หนึ่งจุดแปด นิ้ว สนใจรุ่นไหนสามารถสอบถามทางเพจ Option four Wheel ไลน์ แอด ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ แล้วก็ยังไงฝากติดตามพวกเราในคลิปหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ